ได้แล้วนะครับ หนึ่งตัวนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ทุกท่าน โอ้โหย ปลาบนดอยใหญ่สุดก็ประมาณนี้แหละ หันละ หันละ ปลาบนดอยใหญ่สุดก็ไซส์นี้แหละครับ <laughs> 3 นิ้ว นะครับ ได้แล้วครับหนึ่งตัว ตัวใหญ่นะครับ เพราะว่านอกนั้นถ้าตัวเล็กนี่จะยังไม่ได้ถ่ายนะครับ ตัวเล็กๆยังไม่ถ่ายครับ เพราะว่า น้ำมันยังไงนะครับ มันลื่นนะครับ หินมันลื่น หินมันลื่นแล้วก็เดินยากครับ เลยยังไม่ได้ถ่ายนะครับ ตอนนี้ได้แล้วหนึ่งตัวนะฮะ รอดูไปเรื่อยๆครับ ได้อีกตัวแล้วนะครับ เดี๋ยว ถ่ายให้นะ เฮ้ย โชว์หน่อย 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 ได้อีกตัวแล้วนะครับ นี่ ประมาณ 3 นิ้ว เห็น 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 ดูโฉมหน้าคนยิงด้วยนะครับ นี่ ได้อีกแล้วครับ อีกตัวหนึ่งครับ ตัวใหญ่นะครับ สุดยอดครับ โอ้โห ถ้ายิงได้แบบนี้เรื่อยๆ ก็มีกำลังใจนะครับ ที่จะยิงต่อไปนะครับ พวกผมก็จะยิงไปเรื่อยๆนะครับ ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ย อันนี้เขาเรียกว่าปลาอะไรครับเนี่ย ปลาบู่หรือว่าปลาอะไร ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
ปลาเหลงครับ
ปลาเหลงครับ บ้านผมเรียกว่าปลาเหลง <laughs> ปลาเหลง ตั้งอกตั้งใจยิงกันทุกคนเลยนะครับ ยิงกันไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ทุกคนก็เริ่มหนาวกันแล้ว <laughs> นี่ได้คนละนิดคนละหน่อยครับ นี่ตัวนี้ใหญ่สุดแล้วครับ ตัวนี้ตัวเมื่อกี้ที่ยิงได้ตัวใหญ่ๆเมื่อกี้นะครับ บนดอยนะครับ ถ้าไซส์นี้คือใหญ่สุดแล้วครับ วันนี้นะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ที่พวกผมมายิงกันนะครับ นะฮะ ตัวนี้ตัวใหญ่สุด ใหญ่อย่างนี้นะครับ ไซส์อย่างนี้ไม่ค่อยมีนะครับ ถ้าที่มีก็จะเป็นเขตอนุรักษ์นะครับ แต่นี่มันน่าจะฝนตกแล้ว หลุดออกมานะครับ ได้กบด้วย
ชิงแกมุชิงแกตาลูนะ
ตอนนี้หนาวครับ ต่างคนต่างผิงไฟกัน
ตาลูจีตาตุนไทย
<laughs> แล้วก็จะย่างกินกันครับ หรือว่าต้มกินกันนะครับ ไม่ใช่น้อยๆ นะ เอ๊ะ รวมๆ แล้ว โลป๋ายเนาะ กิโลกว่า รวมๆ แล้ว 2 กิโลมั้ง น่าจะได้อยู่ครับ เพราะว่าตัวใหญ่นี่ก็น่าจะครึ่งโลแล้วนะครับ ก็ถ่ายประมาณนี้นะครับ สวยมากเลยฮะ
ท้องเกียรติสกินบาร์บี